เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับคิมนะครับวันนี้ก็อยู่กับอีวาเกเลียนอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาแนะนำเกมนะครับ เราจะมาเอ่อรีวิวตัวละครทั้งสองตัวที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ก็มี Eva ศูนย์สาม แล้วก็ Eva ศูนย์เก้า นะครับ Eva ศูนย์เก้า เนี่ยเก็บชิ้นส่วน สิบ ชิ้นมาได้นะ ส่วน Eva ศูนย์สาม เนี่ยก็ login ครบนะครับ login ครบ แปด หรือ เก้า วันหรืออาทิตย์หนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ ได้มาครับก็ผมเล่นมาเวลสามสิบเอ็ดแล้วนะก็ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ <laughs> ก็เรียกถือว่าได้นิดนึง ก็เดี๋ยวจะมาลองดู skill มันก่อนนะครับ ที่โหมด Elite เลยแล้วกันนะครับ เอาหาดันที่มันแบบพอดีพอดี เอาเป็น อี วี อี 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 วา ศูนย์สาม ก่อนเลยนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ตีสี่ฮิตนะ ถ้าผมจะไม่ผิด เดี๋ยวนะเอ้ยหนึ่งสองสามสี่น่าจะสี่ฮิตนะครับสี่ฮิตแหละ แต่ว่าตีกลางอากาศต่อไม่ได้นะครับเนี่ยมันกดต่อไม่ได้นะครับ skill หนึ่งนะครับ ดึงปุ๊บแล้วก็ตีได้นะครับ skill มันแทบจะทำ combo ได้หมดเลยนะครับ skill หนึ่งก็ไกลนะครับ skill สองก็ชกรัวๆๆแบบโอลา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 แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมครับมัน combo ต่อได้เลยเห็นไหม skill สองเสร็จ skill หนึ่งนะครับถ้ามี ultimate ก็ต่อได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ combo ง่ายนะครับ combo ง่ายกับพวกตัวแรกๆนะครับ ช่วงตัวแรกๆอันนี้ผมก็เอา skill พิเศษมานะครับ skill สายฟ้ารอบๆตัวนะครับ ก็เพิ่งปลดล็อกมา ultimate เลยแล้วกัน ตัวนี้ skill มันกว้างนะครับ ดึงสไปเดอร์แมน <laughs> ดึงมาแล้วก็ชกหรือว่าชกก่อนแล้วก็ค่อยดึงก็ได้นะครับ หรือว่าตีก่อนก็ได้นะอ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูที่ Eva ศูนย์เก้า นะครับ ใช้เคียวนะ จากภาครีบิวก็ถ้าข้อมูลของหุ่นแต่ละตัวผมพูดไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลหมดแหละ แต่ก็ก็อยากพูดนะครับ แบบ เอ้ย คุณสงสัยอย่างผมคุณก็ไปดูอนิเมะอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมดูแค่เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ทีวีซีรีส์ก็ไม่ได้ดูนะครับ มันจะมีทีวีซีรีส์แล้วก็ The Movie ฉายลงอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าภาคใหม่ๆก็จะเป็นรีวิว หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดสอง สามจุดสาม นะครับ เป็นอนิเมะที่สนุกแนะนำแนะนำจริง ขนาดคลิปแนะนำเกมแล้วก็ยังพูด เออคลิปรีวิวนี่ก็ยังแนะนำอ่ะ <laughs> แต่แม่งแต่แม่งคนแนะนำแม่งดูดูแค่ หนึ่งจุดหนึ่งอ่ะ <laughs> แต่ข้อมูลผมก็พอรู้คร่าวๆนะครับ ก็ดูสรุปมาหรือว่าไปฟังมาอะไรอย่างเงี้ยนะ หุ่นเกมนี้มันก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากให้มันมีอัพมาเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะอัพหรือเปล่านะ พูดนอกเรื่องลืมทำ skill เลย ตัวนี้น่าจะตีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตีกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็สี่ฮิตเหมือนกันนะครับ ตีต่อไม่ได้นะ นี่นะครับ ตีต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ skill ส่วนใหญ่มันเป็น skill รอบๆตัวนะครับ หมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ต่อ combo ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ skill ส่วนใหญ่มันจะเน้นรอบๆตัวนะครับ เอาไว้เคลียร์แบบ เวลาลงดันที่มันเยอะๆนะครับ ทีนี้ขออธิบายหน่อยนะครับสำหรับคนเพิ่งเล่นใหม่หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับ คือเอ่อ ถามว่าทำไมคุณต้อง combo นะครับเนี่ยทำไมคุณต้องตีตีตีแล้วมอนไม่ได้ตีคืนก็ ถ้าคุณเล่นไปดันสูงๆหรือว่าดันที่มันเล่นยากๆเนี่ย มันจำเป็นครับ เพราะว่า monster พวกนี้มันตีเราแบบโดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วมันแรงนะครับ damage โดนนิดนึงนี่เลือดไหลเป็นน้ำเลย ก็เดี๋ยวขออัปเกรดก่อนนะครับ อัพข้างบนแหละ อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ โอเคก็ทีนี้เราจะไปดูที่โหมด พี วี พี นะครับ Arena ก็ได้จัดทีมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่น Arena ให้ดูสักหนึ่งหนึ่งยกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ตัวใหม่หรือว่าไงผมก็จะทำคลิปแนะนำนะครับ <laughs> ทำไมมันนานจังเลยวะเนี่ย ผมอยากได้อีผมอยากได้อีวาเอ่อสิบสามก๊อตมากเลย ที่มันเป็นตัวขาวๆอ่ะ แต่ไม่ได้ ผมยังไม่ได้เลย แย่แย่แย่ โอ้โห ขนาดผมเล่นมา อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ หรือว่า เกือบเกือบสองอาทิตย์เนี่ย ผมยังได้แค่ ผมได้ตัวใหม่แค่สองตัวเอง <laughs> ต้องไปตามเก็บจริงๆนะครับ มันก็ อาจจะเป็นเสน่ห์ก็ได้นะครับ แบบความยากลำบากในการได้มาอะไรเงี้ย มันก็ไม่มี เพราะมันไม่ได้สุ่มเราได้เลยนะครับ มันต้องเก็บชิ้นส่วนมา แต่ว่าตัวเนี้ยได้แน่นอนนะครับ ล็อกอิน combo มาละ เจอกับ อี วา ศูนย์สอง ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายโดนติเมต แต่ความคิดผมนะ ผมว่า อี วา ศูนย์สาม เนี่ยมันมันดีกว่านะ ดีกว่า ศูนย์เก้า อ่ะ แต่แต่มันก็ไม่เชิงดีขนาดนะครับ ศูนย์เก้า มันดีกว่า ตรงที่แบบ skill มันหมู่นะครับ แต่ตัวนี้มัน combo ทำ combo ง่ายดีนะครับ แต่ก็อาจจะแล้วแต่ความชอบด้วยแหละ อ้าวตีต่อได้เฉย เอ พี ฟิล อะไรให้หนู โอ้ตะกี้นี้ก่อนมาทำคลิปเนี่ย เล่น พี วี พี แพ้นะครับ โดนพวกโตโหดตบมา ตายซะเถอะ ตาย อ่ะไหนดูตัวต่อไป <laughs> เจอศูนย์หนึ่งเอามีดฟันกูเลยเหรอ ปุ๊บเนี่ย skill เหมือนมัน skill มันจะชกขัดได้นะเวลาคนอื่นใช้ skill ใช้นี่เลยกัน skill สายฟ้า เอ้าดึงผิดด้านอีก โอ้เรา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 ไม่โดน skill เหมือนไอเนี่ยสแตนสตาร์เพทินัมโอลาโอลา ดึง เดี๋ยว โอ้โห ผมว่าจะไม่ตายแล้วว่าจะตัวเดียวโชว์เก็บสาม เล่นจริงเหมือนเล่นง่ายนะครับแต่ว่าไต่ยากมากเลย arena เนี่ย ตายละ ก็ไอตัวเออศูนย์เก้าเนี่ยผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับมัวแต่พูดเรื่องอื่น <laughs> ก็นะครับเป็นทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยก็รอดูกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ